เกมการเมืองระหว่างประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่เคยเป็นเรื่องง่ายทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมและกลยุทธ์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง การเคลื่อนไหวล่าสุดที่กำลังเป็นประเด็นร้อน ก็คือเหตุการณ์ที่มาเลเซียออกมาพลิกเกมหักล้างแผนการที่ถูกมองว่าเป็นกลยุทธ์ลวงโลกของกัมพูชาและส่งสัญญาณเตือนชัดเจนว่าอย่าคิดเล่นบทเหยื่อในเวทีระหว่างประเทศ สิ่งที่เกิดขึ้นเริ่มต้นจากการที่กัมพูชาออกมาเคลื่อนไหวในเวทีการเมืองและการทูต โดยท่าทีที่พยายามสร้างภาพลักษณ์ของตนเองในฐานะประเทศที่ถูกกดดัน ถูกบีบคั้นและเป็นฝ่ายเสียเปรียบในสมรภูมิทางเศรษฐกิจและความมั่นคง หลายฝ่ายมองว่านี่เป็นการวางหมากเพื่อดึงความเห็นใจจากนานาชาติ และหาพันธมิตรใหม่ๆที่พร้อมจะเข้ามาช่วยเหลือ แต่ท่ามกลางบรรยากาศเช่นนั้นมาเลเซียกลับไม่เดินตามเกมที่ถูกวางไว้ ตรงกันข้ามผู้นำมาเลเซียกลับออกมาแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่าตนเองรู้ทันทุกแผนการไม่ว่าจะเป็นการใช้วาทกรรมความเป็นเหยื่อ การเรียกร้องให้มีการยอมรับพิเศษ หรือแม้กระทั่งการสร้างเรื่องราวที่บิดเบือนข้อเท็จจริง มาเลเซียไม่เพียงแค่ไม่หลงกลแต่ยังสวนกลับด้วยถ้อยคำที่เข้มข้น สะท้อนถึงความไม่พอใจอย่างชัดเจน การตอบโต้ของมาเลเซียครั้งนี้ไม่ใช่แค่การปฏิเสธแต่เป็นเหมือนบทเรียนที่ตั้งใจส่งถึงกัมพูชาและอาจรวมถึงประเทศอื่นๆในภูมิภาคว่าการเล่นการเมืองด้วยบทบาทของผู้ถูกกระทำไม่สามารถใช้เป็นข้ออ้างได้ตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวทีที่ทุกประเทศต่างต้องรับผิดชอบในพฤติกรรมและการตัดสินใจของตนเอง ผู้เชี่ยวชาญหลายคนวิเคราะห์ว่าเหตุผลที่มาเลเซียต้องออกมาแสดงท่าทีอย่างแข็งกร้าว เพราะไม่ต้องการให้เกิดบรรทัดฐานที่ผิดพลาดในอาเซียน หากประเทศหนึ่งสามารถใช้บทเหยื่อเพื่อสร้างข้อได้เปรียบ ประเทศอื่นๆก็อาจนำกลยุทธ์แบบเดียวกันมาใช้ และท้ายที่สุดจะทำให้ทั้งภูมิภาคเต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจ การแข่งขันที่ไม่โปร่งใสและการสร้างปัญหามากกว่าความร่วมมือ นอกจากนี้ยังมีอีกมิติหนึ่งที่สำคัญคือความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังเกมการเมืองนี้ กัมพูชาถูกจับตามองว่าอาจได้รับแรงสนับสนุนจากมหาอำนาจบางชาติ ที่ต้องการใช้กัมพูชาเป็นตัวแทนในการขับเคลื่อนผลประโยชน์ของตนเอง การสร้างภาพประเทศเล็กที่ถูกรังแก อาจเป็นเพียงฉากหน้าเพื่อให้มหาอำนาจเหล่านั้นเข้ามามีบทบาทได้ง่ายขึ้นแต่แผนนี้ก็ถูกมาเลเซียหยั่งรู้และรีบส่งสัญญาณเตือนทันที ในอีกด้านหนึ่งกระแสสังคมในภูมิภาคก็ให้ความสนใจอย่างมาก หลายคนชื่นชมมาเลเซียที่เลือกจะพูดอย่างตรงไปตรงมา ไม่เล่นตามเกมที่ถูกจัดฉากไว้ขณะเดียวกันก็มีเสียงสะท้อนว่า กัมพูชาควรหันกลับมาทบทวนยุทธศาสตร์ของตนเอง ว่าการพยายามสร้างภาพลักษณ์ในเชิงเหยื่อ จะคุ้มค่ากับความเสี่ยงที่ต้องเผชิญหรือไม่ เพราะหากสูญเสียความน่าเชื่อถือไปในเวทีอาเซียน อาจยิ่งทำให้ประเทศอยู่ในจุดลำบากกว่าเดิม การเคลื่อนไหวครั้งนี้ยังส่งผลสะเทือนต่อสมดุลทางการเมืองในอาเซียนโดยตรง เพราะประเทศอื่นๆเริ่มต้องกำหนดจุดยืนของตนเองว่าจะเลือกหนุนหลังใคร และจะรับมือกับเกมการเมืองที่ซับซ้อนขึ้นอย่างไร อาเซียนที่เคยเน้นความร่วมมือและการแก้ปัญหาด้วยฉันทามติ กำลังถูกท้าทายด้วยการเล่นเกมเชิงกลยุทธ์ที่ดุดันมากขึ้น สิ่งที่น่าสนใจคือมาเลเซียไม่ได้เพียงออกมาพูดแต่ยังมีการขยับในเชิงนโยบายทั้งในด้านเศรษฐกิจความมั่นคงและการทูตเพื่อแสดงให้เห็นว่าตนเองพร้อมจะเป็นผู้กำหนดเกม ไม่ใช่ผู้ตามเกมของใครประเทศในภูมิภาคจึงต้องจับตาอย่างใกล้ชิดว่าจะเกิดการเปลี่ยนขั้วความสัมพันธ์หรือไม่ และจะมีผลกระทบต่อการจัดสมดุลอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไร ในท้ายที่สุดเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การโต้เถียงระหว่างสองประเทศ แต่เป็นสัญญาณที่สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงของภูมิภาคทั้งหมด โลกปัจจุบันไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครสวมบทเหยื่อเพียงเพื่อหาประโยชน์ เพราะทุกการกระทำจะถูกจับตามอง และทุกประเทศต่างต้องรับผิดชอบต่อท่าทีที่เลือกเดิน และนี่คือเกมพลิกครั้งใหญ่ที่มาเลเซียส่งสารตรงไปยังกัมพูชา อย่าคิดว่าโลกจะเชื่อเพียงเพราะคุณบอกว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกกระทำ เพราะบนเวทีการเมืองระหว่างประเทศ สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การสร้างภาพลักษณ์ แต่คือ ความจริง และความน่าเชื่อถือที่จะตัดสินว่าใครกันแน่ที่จะยืนหยัดได้อย่างมั่นคงในอนาคต